เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระลานพระราชวังดุสิต พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และเจ้าคุณพระสินินาถพิลาสกัลยาณี โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระปิยมหาราช อันมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย รัฐบาลจึงประกาศให้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันปิยมหาราช อันหนึ่งตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลต่างๆ อาทิคณะองคมนตรี หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชน นำพวงมาลาไปถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ซึ่งเป็นคุณอเนกอนันต์ต่อประเทศไทยและราษฎร ตั้งแต่การประกาศเลิกทาส การปฏิรูประบบราชการ ด้านการสาธารณูปโภค เช่น การสร้างรถไฟ การสร้างถนน การขุดคลองต่างๆ เพื่อใช้เป็นเส้นทางคมนาคม และส่งเสริมการเพาะปลูก ส่วนด้านการศึกษาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนขึ้นหลายแห่ง ทำให้ประเทศไทยมีความเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในวันปิยมหาราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี สมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าสุกุมารมารสีพระอัครราชเทวี และพระวิมาดาเธอกรมพระสุธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัตดา ซึ่งประดิษฐานที่พระที่นั่งบุษบกมาลา แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย จากนั้นทรงศีล เมื่อพระราชาคณะถวายศีล และพระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้ว ทรงทอดพระไตรสิบไตร พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์สิบรูป และสดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชและสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีทรงได้รับการกราบบังคมทูลเชิญขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์สืบต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ทรงพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศและเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม โดยทรงครองสิริราชสมบัติ สี่สิบสอง ปี
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเฝ้ารับพระราชทานอาหารกล่องเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดนครราชสีมา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พระราชทานพระวโรกาสให้ นายวิเชียรจันทรโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และนางณัฐินีพร จันทรโทจันทรโนไทย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา เฝ้ารับพระราชทานอาหารกล่องจำนวน หนึ่งพัน กล่อง เพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยเมนูอาหารกล่องพระราชทานประกอบด้วย ข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง ข้าวราดแกง และก๋วยเตี๋ยวแห้งไก่ ทั้งนี้จังหวัดนครราชสีมาได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ ทำให้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ รวมทั้งได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้น้ำจากแม่น้ำลำตะคองมีปริมาณเพิ่มขึ้น และไหลเข้าท่วมพื้นที่ สามสิบเอ็ด อำเภออย่างรวดเร็ว ทำให้พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า หนึ่งล้านไร่ ประชาชนได้รับความเดือดร้อน หกหมื่นสี่พันสี่สิบ ครัวเรือน โดยจังหวัดได้ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย และติดตามสถานการณ์เพื่อแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน ซึ่งขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้ว ยี่สิบเอ็ด อำเภอ ในช่วงบ่ายผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เชิญอาหารพระราชทานไปมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ และประชาชนในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัย นอกจากนี้ได้มอบหมายให้ศูนย์ราชการของจังหวัดนครราชสีมา เชิญอาหารไปมอบกับประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบอุทกภัย และยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ในขณะนี้
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอเนกประการที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการปกครองบ้านเมืองและพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่อาณาประชาราษฎร์
การสาธารณสุขยุคใหม่